ดูอะไรปุ๊
ฮะ
ดูอะไร
ดู ดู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 พิชิต บ่าวบ้านนาไลฟ์สดทั้งวัน
ไลฟ์สด อืม
บ่าวมืดก็เชื่อมหลังคา
อืม
แต่ว่าอยากได้ให้ไปส่ง
มาแล้วมาส่งหลานแล้ว
ปลั๊กไฟอยู่
นั่นเห็นไหมทวงเลยเห็นไหมไหน
อ้าว
หรือว่าแม่ไปรับ
เอาแม่ไปรับเหรอ ทวงนู่นนู่นแม่ไปนู่น
ตกลงว่าใครไปรับหนูอ่ะ ฮะลูก ใครไปรับหนูลูก
กล้วยสุกมาจากไหนลูก
มาจากโลก
มาจากโดมมาให้ใครมารับ
แล้วใครไปรับหนูมาเนี่ย
แอน
ป้าแอน
อืมแอนช่องอะไรช่อง YouTube อะไรแอนอะ
แอนอะไร
ลืมแล้ว
ไม่รู้ ลืม นั่นไงไข่มุกนะ โอ้ยไฟแรงโพดเกินลูก โอ้ เออเอาขึ้นเร็วๆ นั่นแหละจะไฟแรงเลยลูกเบิ่งเลย
เลิกเรียนมาหิวนะฮะทอดไข่กิน
จ้า
เฮ้ยเออโอเคโอเคไม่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 
เดี๋ยวมาดูดู
ไม่ไม่นี่แหละแบบนี้แหละกรอบกรอบ
มิว
อร่อยอร่อย
แต่หนูจะทำแบบนี้บ่อยนะลูก
เออไม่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 
พรุ่งนี้ต้องพรุ่งนี้ต้องอันนี้ก่อนนี้นะลูกนะ อ่านี่
อะไรอ่ะเฮ้ยอยากกินจังเลย
ชาไข่มุกค่ะ อ่า
เฮ้ยอยากกินชาไข่มุก
ขึ้น
โอ
อ่าไข่มุกขึ้น
้ยอยากกินจังเลยไม่เคยกินเลยอ่ะ ละลิสาเงินนาม
วิ่ง
หนูวิ่งเลยลูก
ที่ไหนที่โรงเรียนเหรอลูก
ไม่ใช่ วิ่งวิ่งตรงนั้น
ตรงลงรถเหรอ ตรงไหน
วิ่ง ตรง แม่พาแม่พารถล้มแล้วก็เที่ยวไทยแบบนี้แล้วแม่แล้วแล้วหนูก็ แล้วหนูก็วิ่ง วิ่งมาตรงนั้นแล้วก็ แม่ เล่นกับหมา แล้วก็วิ่ง
เป้เอาขากล้องมาเฮกันในเด้ออยู่ดอกกันนังนะ ขากล้องอยู่ดอกกันนังนะมาเฮในเด้อ เอา เท่าล็อกระเบิดรถ พระเจ้ารถไว้สิเลย
อะไรอะไรอะไร
เอฟ ซี ไปคอมเมนต์บอกว่าพี่เสือกลัวตาอ่อนนอนร้านแอชเชอะไรเนาะ
<laughs> เอฟ ซี ไปฟ้องเหรอ
เออ เอฟ ซี ไปฟ้อง
ฟ้องว่า
บอกว่า พี่เสือกลัวตาอ่อนก็เลยไปนอนร้านแอชชิด เอฟซี
<laughs>
คอมเมนต์ไปฟ้องแก
อ๋อ
ไปฟ้องเจ้าของเขา
ทำงานบ้างหรือเปล่าเนี่ยเห็นอ่านคอมเมนต์ตลอดเลยเนี่ยงานจะเสร็จไหมเนี่ย
เนี่ยว่าพวกเขาพวกพวกดูดูดูเขาถ่ายเป็นเลขสิบเอ็ดถูกกับแม่เขาปุ่นนะ
หืม
เลขสิบเอ็ดบอก
น้องเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยมาสองคนนะเนี่ยเนี่ยเอาไปจะออกจากกันละ
ทำไมอ่ะ
มาเนี่ยอัน
แม่ก็นั่งเฝ้า
อมรย่าอาชีบอกว่าเลขสิบเอ็ดเลยนะ
อืม
ย่าอาชีบอกว่าเลขสิบเอ็ด
ย่าอาชิก็บอกว่าเลขสิบเอ็ดนะ อืม
อยากกินชาจังเลยอ่ะ
นั่นสิเนาะ
หืม เขาไม่แบ่งเนี่ยเรากินอยู่
อืมเนาะอืม
เราต้องทำกับข้าวแต่เว้นได้มื้อนี้นะเสือ
ทำไมกัน
โอ้โห
พูดลอยๆ
โอ้โห
ไม่ต้องมองก็ได้
โอ้โหอยากกินชาไข่มุกโอ้ยมันจะได้กินชาไข่มุกไหมเนาะ
อืม
วู้วู้
ไม่เหมือนหมอเลย
วิววิว
เออเราก็อยากกินเหมือนกันนะวู้ วิววิว
วิววิวอยากกินชาไข่มุกจังเลย
ใครจะได้กินเนาะ
<laughs> ไปเถอะแล้ว
ใครจะได้กินเนาะชาไข่มุก
ใครจะได้กินชาไข่มุกเนาะ
ใครจะได้กินเนาะ
เมียว ตู้เย็นเราก็มีเยลลี่
มีไอติม
มีไอติม
มีเยลลี่ มีเฟรนช์ฟราย
อ่า อะไร
มีไก่ทอดด้วยใช่ไหมมี
ชาไข่มุก
เคเอฟซีไหม
จะไข่มุกเล็ก
ไม่ใช
อุ้ยใครทำสอนทำอย่างนั้น
่
มี เค เอฟซี
ลูก
ด้วยใช่ไหมในตู้เย็นน่ะ
ใช่
เคฟซีในตู้เย็นด้วยเหรอ
แล้วก็มีปลาเส้น
ชาไข่มุกดิ
อืม
มาให้แล้วชาไข่มุกเอามาให้แล้ว
ชาไข่มุกกันเลย
อืม เด็กกินได้ด้วยเหรอชาไข่มุกอ่ะเขาไม่ให้เด็กกินนะ
มันไม่ดี
อืม
นี่สิวหายแล้ว
ฮะ
สิวหายแล้วก็เป็นสาวเต็มตัวแล้วเนาะ
อันนี้เป็นซอยคิวสิไม่หายเลย
ชาไข่มุกให้ผู้ใหญ่กินนะมิน
วันนี้มินจะไปนอนกับลุงเสือไหม
ฮะ
จะนอนกับลุงเสือไหมวันนี้ ลุง
ไปนอนเป็นเพื่อนไหมวันเนี้ย
ลุงเสือจะจ้าง
ให้ เค เอฟ ซี สองชิ้นเลยนะ
อืมชิ้นใหญ่ๆโต
เค เอฟซีชิ้น
ถ้ามินถ้าถ้ามินไม่มานอนพี่หมิวจะมานอนพี่
เค เอฟ ซี ชิ้นขนาดไหนดีเนาะให้ชิ้นใหญ่ๆเท่ากระติบข้าว
ๆทำกระติบข้าวเออ
ใช่ ชิ้นใหญ่มากเป็นไก่ เค เอฟ ซี ชิ้นใหญ่ๆเลย
งั้นพี่หมิวมานอนดีกว่า
อืมถ้ากินกรอบกิน
อืม
พี่หมิวกินคนเดียว
ตัวเว้นน่ะมันต้อง ใหญ่
เซเว่นมีไก่ เค เอฟ ซี ด้วยเหรอ
ใหญ่เท่าเขียวด้วย
ใหญ่เท่าไหร่นะ
เฮ้ย
เขาถึงจะให้ไปเซเว่นถ้าใครไม่แบ่งอ่ะเขาไม่ให้ไปเซเว่นนะ
เอ้ย
โอ้โอเค
เอาแบ่งเหรอ
อืมแบ่งแบ่งแบ่ง อิ่มแล้วเหรอ อิ่มหรือยัง
รีบกินเพิ่นว่า
ให้รีบกินเราจะรีบคืน แม่
รีบกินเพิ่นว่า
พูดถึง
ไอ้มันไม่ใช่กินอย่างนั้นกินต่อกินจริง
กินยังไงอ่ะ
กินจริง
กินจริงๆเหรอ กินปลอมๆก็ได้
ไม่กินจริง
เขาให้กินจริงๆ
ไม่ใช่เขาให้กินตรงหลอด
เอาเหรอ
อุ้ยรู้เรื่องด้วย
หลอกใครกินแล้วอ่ะใครจะไปกินต่อได้อ่ะ หืม
ลงจากรถตู้ปุ๊บพูดว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
เปียบอกจะมารับหนู
<laughs>
จริงเหรอมิน อืม
เอ้าแล้วแม่บอกมินน้อยตอนไหน
เออ
เอ้าก็บอกตอนที่ป้าแอนไม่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 ได้มาส่งมินน้อยด้วยไง
อ๋อ แสดงว่าบอกตอนเช้าใช่ไหมอ๋อ เมื่อกี้มาถึงเขาก็ถามย่าชีเหมือนกัน
มินน้อยจำดีไหนบอก
จำดีนะเนี่ยจำแม่นนะเนี่ย
ไหนบอกว่าแม่จะไปรับดูสิ
เออ ความจำดีมาก
ใครสัญญาไว้กับเขาไว้ แต่ว่าป้าแอนยังไม่ได้ซื้อของเล่นให้นะไม่ลืม
ตอนนี้เราก็นั่งกินอาหารตอนบ่าย
มาปุ๊บกินข้าวนะคะ
สี่โมง <laughs> ตำถั่ว
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงสี่โมงนี่คือ
ไข่ดาวปลาทอดปลากระป๋องนะครับ
ให้ป้าปูกินด้วยบ่
อ
ป้าปูจะได้ไปืด้วยเหรอ
ม
โอ้โหพี่หมิวล่ะ แซ่บหลาย
ไข่ทอดปลาเนี่ยรู้สึกมันจะไหม้เกินนะเนี่ยปลาเนี่ย
ได้ได้ ไม่รู้เหมือนกันใครทอด
อืม
เดี๋ยวเราไปเซเว่นกัน
แม่ทอดปลาไม่
ลูกทอดไข่ไหม้
ลูกทอดไข่ไม่อ๋อพอดีแหละเข้ากันพอดี
เปิดไฟแรงปกติอะ
โอ้ ย
ปกติคือไม่ได้ไหม้
อ่านะฮะก็น่ากินจังเลย อุ้ยเสียงอะไรกรอบๆอ่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยเหรอ
ใส่เสื้อก็ไม่ถูก
ฮะใส่เสื้อก็ไม่ถูกเหรอข้างหลังไปข้างหน้าเหรอ
ใครใส่ให้มิน
ใครใส่ให้คะ
พี่หมิว
<laughs> เฮ้ย
เอายาไปไหนเหรอนะ
อืม
ยาข้ามฝั่ง
ย่าไปเอากระด้งปลาตากไว้
ตั้งแต่เมื่อวานละ
สามคืนแล้ว
มินแซ่บบอ
อร่อย
อร่อย
มิน สรุปว่าจะไปนอนกับป้าปูใช่ไหม
ดูเสียงเคี้ยว
แอบแม่เปรี้ยวไปนอนกับป้าปูแล้วแม่เปรี้ยวจะตามหาไหมเนี่ย
เออ
คิดว่าแม่จะตามหาไหมหรือว่าปล่อยให้นอนกับป้าปูเลย ห้ามร้องมานะป้าปูไม่ได้มาส่งเลย
อืม ตอนดึกห้ามร้องนะ
โอเคไหมล่ะ ไม่โอเค
ไม่โอเค ร้องแน่ หนูรู้ตัว
ร้องเหรอ
หนูรู้ตัวว่าหนูจะต้องร้องอ่า
หาแม่
หาแม่บ่ หาแม่ทำไม
ก็อยากพักแม่
แซ่บบอ
เออผมก็นอนกับแม่น่ะแหละ
แซ่บบอ ไปนอนกับลุงเสือดิลุงเสือกลัว ลุงเสือกลัวจริงลุงลุงเสือกลัวปลอม
ครูจริง
อ่าเห็นไหมมีน้อยยังรู้เลย
อ๋อ รู้เลยเหรอ มินรู้จริงเหรอว่าลุงเสือกลัวจริงลุงเสือกลัวปลอม
ครูจริง
น่านเห็นไหม
ลุงลุงเสือกลัวอะไร
ครูผี
น่านเห็นไหมมีน้อยรู้จริง
กลัวผีอะไร
ผีเป็ด
ผีเป็ด <laughs> อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
มีน้อยรู้ทุกอย่าง
พี่เป็ดที่ไหน ไม่มีมินเคยเห็นเหรอ เข้าไปทำอะไรนะไปนั่งอะไรตรงนั้น
ถ้าใครตีพ่อตีแม่กลายเป็นผีเป็ด
อ
อ๋อถ้าใคืรตีพ่อตีแม่กลายเป็นผีเปรต
ม อืม
คุณครูบอกเหรอเหรอมิน ร้องมันมีเพลงร้องไหม
อืม
มันร้องว่ายังไง
ช่วยด้วย
<laughs> โอ้ยลุงเสือโกหกลุงเสือไม่ได้กลัวหรอก
ช่วยแม่
ลุงเสือโกหก
ร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงของ จื่อโบดีกว่า
จือบอ
ที่พ่อหัวใจ
ค่อยบ่ยอมเป็นมัทรีแห่งชาดก
อะไรอีก
สิงหยอง
ยอมยก
พันนี่พระเจ้า
<laughs> พนีพระเจ้า
กินพระเจ้า
อะไรอีก โอ
อ่ะร้อง้ต่อที่
น้ำแข็งก็หมดแล้วทีนี้กินไข่มุกละ อ้าวแซ่บหลายแซ่บ
ปีตำนาน
พ่อเขาขังเดียว
อยู่ซื่อๆ
น้ำคือคือ
อยู่ซื่อๆก็เอาใจให้เจ็บ
เจ๊ ใครใช่ค่ะ
ปลายเล็บอะไร
ไปไปไป
อย่าปีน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 เดี๋ยวป้าพูดลงคลิปไม่ได้
ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาแบบนะ
เอ ไอ ไม่ให้ลง
เออ
มันพอใจว่าคือไอ้พ่อคำเดียว
จือบอ
พ่อ
บอจือ
จือบ่ ไอ้พ่อคำเดียว
อืมอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ